แต่ตอนนั้นอ่ะมันมายืนกันนั่นแต่มันยืนอยู่ไม่ครบบ้านหรอกแต่หลายสิบอยู่ผมก็นุ่งผ้าตัวไปด้วยเอาผ้าตัวห่มไปด้วยเนาะห่อผ้าตัวเงี้ย
ครับ
เหมือนกอดเหมือน
เหมือนผ้าห่มมาปุ๊บแล้วก็แบบปิดตัวไปเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรไปห่อตัวตัวเองไปอ่ะ
แต่ อ่า แต่มือถือเหล็กอยู่พอไปถึงปุ๊บผมก็ซัดเลยทิ้งผ้าปักมันเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหารุนแรง เพศ และการใช้ภาษาเพื่อให้เป็นอรรถรสในการรับชมเท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่เรื่องราวกาลครั้งหนึ่ง ไม่สนับสนุนให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบพฤติกรรม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ 1 ล้าน Subscribe และฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและการอัปเดตทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ คนข้างในบอก
พวกไหนบอกไม่ต้องกลัวล็อกดาวน์อะไรเงี้ย
เราก็ใจชื้นแล้ว5 ปี
เพราะว่าถ้าติดคุก 5-6 ปีหรือ 7-8 ปีแล้วเราชั้นเยี่ยมน่ะคดีฆ่าด้วยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกไม่เกิน4 ปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ้าไม่เกิน4ปีเฮ้ยกว่าเราตัดสินนี่ก็11
ครับ
เดือนปีอะไรเงี้ยเรานับเผื่อนะเฮ้ย
แล้วอยู่อีกหน่อยอีก3 ปีก็ปล่อยแล้ว
เฮ้ยอีกหน่อยเดียว
ศาลสั่งฟ้องเป็นไงบ้าง
คือว่าร่วมกันฆ่านพดลแพรมิ่งจำเลยที่1 20 ปี
ยกมาหมด20
อะไรวะเนี่ย
ปี
เราก็ตกใจเนี่ยคนไม่เคยติดคุกเคยแต่เสพติดเสพ20 ปีแต่จำเลยให้การรับสารภาพเหลือ10 ปี โอ้โหแต่คุกชนะมันรับได้15 ปี
แต่นี้แล้วจำเลยที่2ที่3ล่ะ
คือจำเลยที่2ก็เท่าผมจำเลยที่3นี่ประมาณ13 ปีอันนี้จะตัดสินที่หลังสู้แล้วมารับภาคเศษที่หลังก็เลย13 ปี
อันนี้ต้องบอกว่าถ้าร่วมกันฆ่าเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะไม่แยกสำนวนนะ
ใช่ใช่
ก็คือว่าจำเลยที่1ที่2ก็คือว่าต้องตัดสินก็คือเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ครับ
10 ปีกับที่แบบว่าไม่ได้คาดหวังเลยแต่ชัยนาทตอนนั้นน่ะรับได้ถึง15 ปีก็กลับเข้ามาอยู่ที่ชัยนาทเหมือนเดิม
ใช่ ใช่กลับมาอยู่ชัยนาทเหมือนเดิมเราก็มั่นใจอะยังไงก็ถิ่นเราอะอยู่ได้ตัดสินได้ประมาณนะไม่ถึง20 วันไม่ถึง 15 วันมั้งโดนย้าย
ครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขารอวันนี้มานาน
น่าจะเผลอๆฉลองใหญ่ด้วย
สุดท้ายแล้วได้ย้ายออกมาในปีพ.ศ.
48มั้ง
ย้ายไปที่เรือนจำ
เรือนจำกลางไอ้อยุธยาหันตา
ตอนนี้ยุบไปแล้วไหม
ยุบไปแล้ว
ยุบไปแล้วนะในใจในตอนนั้นคือคิดยังไงฮะก่อนที่เข้าไปที่เรือนจำหันตา
ใช่ ก็นั่งรถไปคิดนะคิดมากเราไม่เคยย้ายคุกกันเนาะกูต้องมาอยู่ไงวะเนี่ยกูต้องเจออะไรบ้างวะเนี่ยแล้วที่นู่นเขาจะเหมือนที่เราอยู่มาก่อนเปล่าวะเนี่ยแต่พอได้ไปลงรถไปพอดีก็มีคนชัยนาทเพื่อนกันแล้วก็พี่ 2-3 คนมารับก็ไปอยู่ปกติเช้ามาก็ฝึกแถวไม่มีอะไรตัดหญ้าบ้างอะไรบ้างคนใหม่นะก่อนจำแนกเข้ากองงานฝึกก่อนฝึกแถวก่อนก็อยู่อย่างเงี้ยประมาณสักไม่ถึงเดือนพี่ที่ไปด้วยกันนะเขาโดนเจ้าหน้าที่ตีเขาไปเกมสักช่วงจะขึ้นขังช่วงเย็นพอดีที่หลังนั่นนอนเดือนนอนสี่ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ตีไปเอาเพื่อนผมอะพี่ผมอะไปตีไอ้เจ้าหน้าที่ตีไม่เท่าไหร่มันน่าจะเหนื่อยอะมันเอาให้ผู้ช่วยเหลือมาช่วยตีอะ
ครับ เลยมอบหมายให้ผู้ช่วยเหลือมาตี
ใช่ผมก็
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือไม่ได้
เฮ้ยมันใช่หรือวะไม่ได้แล้ว
เพราะว่าผู้ช่วยเหลือเนี่ยเรามองว่าก็เป็นนักโทษเหมือนเรา
ก็คือนักโทษเหมือนเรามึงมีสิทธิ์อะไรมาตีเขาตอนเย็นนั้นมันไม่มีอะไรไงเพราะว่าต้องขึ้นห้องกันก่อน
ครับ
เพราะว่า
มันช่วงฉุกละหุกพอดี
เพราะพี่เราก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ในห้องนั้นเป็นห้องลูกกรงเหมือนกันตึกสี่มันจะมีลูกห้องลูกกรงไว้เขาจะล็อกไว้อยู่ในนั้นอยู่ที่เจ้าหน้าที่ด้วยพี่ชายผมด้วยเป็นพี่ที่นับถือนะแล้วก็ผอชลด้วยอยู่ในนั้น
ครับ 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 และในขณะเดียวกันพวกนี้ก็ต้องขึ้นห้องด้วย
ใช่เราก็ต้องขึ้นห้องด้วย
ซึ่งทำอะไรไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วพอเช้าลงมาปุ๊บกำลังจะกินกาแฟกันในบ้านบอกไม่ต้องกินแล้วกาแฟมึงไปดูมันอยู่ไหนมันช่วยหวาน
ครับ
เป็นผู้ช่วยเหลือบอกอยู่อ่างน้ำไปอ่างน้ำจะมีป้อมเจ้าหน้าที่อยู่พอดี
ครับ
มันกำลังแปรงฟันอยู่ข้างๆป้อมเจ้าหน้าที่ผมก็ไปกันเลย 4-5 คน
ในการไป 4-5 คนนี่มีอาวุธติดมือไปไหม
ไม่มี
ก็คือว่าไม่มีอาวุธไปเลยไปกัน
ไม่มีใช่ไปทั้ง
4-5 คน
4-5 คน
ครับ
เห็นแล้วพอไปถึงปุ๊บพอใกล้ปุ๊บตรงข้างๆมันจะมีพวกอิฐแดงพวกอะไรที่กำลังก่อสร้างอ่างอาบน้ำไอ้อ่างล้างหน้า
ประจวบเหมาะเลยพอดีเลยซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่
ใช่ ใช่เขาจะก่ออ่าง
ก็มีพวก ก้อนอิฐก้อนอะไรอย่างนี้ด้วย
ล้างหน้าอ่างซักผ้าอะไรที่เขาจะอย่างเงี้ย
กำลังจะทำใหม่ครับ
ผมก็คว้าอะไรก้อนอิฐทุบเลยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
เข้าไปที่
หน้า
หน้า3 ที
ใช่ไม่3 ทีพอล้มมาทุบอีกพร้อมทุบมัน
โอ้โห
ก็น่าจะ10 กว่าแผลทั้งหน้าทั้งหัวทั้งอะไรใช่ผู้ช่วยเหลือนะใช่ใส่ไม่ยั้งแล้วก็แยกย้ายกันแยกย้าย
คือใส่ไม่ยั้งเลย ในการตีนี่คือเราไม่ได้ตีคนเดียวด้วย
ใช่
คนอื่นด้วยถูกไหม
ใช่
โอ้โห
คว้ากันคนละก้อนอ่ะพอเห็นผมคว้าปุ๊บเพื่อนก็คว้า
เราอะเปิดเลยปึ้ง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 พอหล่นไปปุ๊บก็ทีนี้ก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่
4-5 คนก็ปุ้ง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 เลย
ใช่แล้วก็แยกย้ายพักเดียวเจ้าที่เรียกค่อยๆเรียกไปที่อ่างเนี่ย
จุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุเรียกไปนพดลแพมมิ่งเดินเดินไปครับสวัสดีครับพี่
น้อมน้อมถ่อมตนเลย
น้อมน้อมถ่อมตน
ไหว้สวยเลย
ใช่ไหวสวยเลยพอนั่งปุ๊บก็ปัก
อืม
เลือดไหลโก้กเลย
โอ้โหทีเดียวเลย
ทีเดียวเลือดไหลแล้วพอลุกขึ้นมาเลือดไหลตุ๊ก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 ปากหมดเลยข้างในข้างนอกแตกหมด
โอ้โห
แล้วมันก็ตีเนาะตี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 
เราคนเดียวก่อนเลยนะ
ใช่เอาเราก่อนเลยคนเดียวใครอีกตีอยู่นั่นเนี่ย
หากใครดูคลิปนี้อยู่สนใจติดต่อโฆษณาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือผลิตภัณฑ์ทุกชนิดสนใจติดต่อได้ที่ @โค้กซีโร่รับประกันคุณภาพในการทำงานแบบมืออาชีพ
ใครอีกเราไม่บอกใครอีกจนแบบเพื่อนอ่ะมันเห็นใจมันสงสาร
เห็นที่เราโดนทำโทษโดนตีโดนแบบหนักมากขนาดนั้นแล้วว่าเลือดเลือดเต็มปงเต็มปากเต็มหน้าหมดแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ขาเขอนี่แตกหมดแล้วตีเพื่อนแบบเห็นใจอ่ะ
ครับ ครับ
ผมครับผมด้วย
ลุกแบบมามอบเองเลยโดยที่เราไม่ได้บอกเลยว่ามีใครบ้าง
ใช่ ใช่ใช่มาอีกคนนึงพอโดนเข้าไปไม่เลิกมันตีแต่เพื่อนจะสงสารผมมากว่าผมโดนแต่ประมาณ9 โมงเช้าอ่ะ
ถึงกี่โมงอะ
ประมาณ 11 โมงกว่าผมยังใช่ผมยังไม่เลิกโดนอ่ะ
โอ้โห2 ชั่วโมงเนี่ยนะ ทีนี้ไป2 คนแล้ว
2 คนแล้ว
ครับ
ผมก็ยังโดนอีกไอ้คนสองก็โดนแต่ผมก็ยังโดนเหมือนเดิม
นึกว่าจะลดละแล้วมันอยู่ที่คนที่2ใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะเจ้าที่มันเยอะไงมันลุมกันนะผมก็ยังโดนเหมือนเดิมก็มามอบอีกคนนึงเพื่อนเข้ามาอีกคนนึง
เหมือนเดิมเห็นสภาพเพื่อน2 คนไม่ไหวลุกคนที่3ลุกมาเอง
แสดงสปิริต
ผมด้วย
ผมด้วยก็เหมือนเดิมประมาณสักเที่ยงกว่าแล้ว
โอ้โห9 โมงถึงเที่ยง
ยังไม่เลิกเลยจนสมหมายอ่ะจะมีคนชัยนาทนะสมหมายแดงชาวนาใช่
อันนี้คือ
พี่ชายอีกคนเป็นพ่อบ้านตอนนั้นผมด้วยทั้งที่เขาไม่ได้ไป
ม
ตีผมเลยอยากทุบอยากตีเลยหมดแล้วบ้านนะถ้าเอามากกว่านี้ไม่มีแล้วเขาก็ตีสมหมายด้วยเจ้าที่นะ
ก็ตีตามที่ขอร้องเลย
ใช่ตามที่ขอร้องคือคุณประสงค์สิ่งนั้นคุณก็ได้สิ่งนั้น
อืม เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
นี่นะผมบอกว่าถ้าใครคิดจะยกมือเนี่ยต้องดูว่าวันตอนนั้นน่ะหน้างานเขาตีกันแบบว่าเอาตายเลยนะถูกไหม
ใช่ใช่ถูกครับถ้าตายได้ตายไปเลย
อืม ก็ถึงบอกว่าใจเขานี่ก็สุดยอดนะไม่ได้ไปด้วยแต่คือความเป็นพ่อบ้านเนี่ยน้องๆเป็นห่วงขอโดนตีด้วยนี่นะสุดยอดเลยครับอ่ะแล้วสุดท้ายก็โดนทำโทษกันหมดเลย
ใช่ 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 ลากขึ้นไปขังกันใส่ตัว
9 โมงถึงเที่ยงเนี่ยการทำโทษเนี่ยไม่ธรรมดานะเอาไม่ง่ายหรอกแค่ครูตีนักเรียนเนี่ยไม่ต้องอะไร3ไม้ครูนักเรียนก็ดิ้นแล้วแต่เนี่ย3 ชั่วโมงนะคิดเอาฮะสภาพเป็นยังไงก็ต้องแบกหามขึ้นมาเลย
แบก ต้องหามขึ้นไปขังเสร็จตอนเช้ายังแค่ขยับตัวยังไม่ได้เลยเอามากิ้งตอนเช้าให้คนไปหามขึ้นมาผู้ช่วยเหลือนะไปประคองมาเอามานอนกิ้งตากแดด
อืม ครับ แผลเก่าที่โดนไปเมื่อวานยังไม่ได้หายยังไม่ได้ยุบอะไรเลยนะ
ใช่แต่ผมกิ้งไม่ไหวเขาบอกมึงกิ้งไม่ไหวมึงนอนผมมาคิดดูแล้วไอ้สัตว์เอ้ยถ้ากูนอนกูกิ้งดีกว่าไหมวะเนี่ยถ้านอนกูร้อนอยู่ที่เดียวปูนนะ
มา อืม
นึกไปนึกมาไอ้สัตว์ไอ้กูคิดผิดไปไว้ใช่ฝืนกิ้งไม่รู้ว่าผมจะกิ้งด้วยว่างั้นนะผมก็กิ้งนะแต่ก็กิ้งช้าหน่อย
แต่ดีกว่านอนนิ่ง
ดีกว่านอนนิ่งๆโอ้โหไม่ไหวหลังพองเลย
ๆกิ้งก็คือม้วนหน้าใช่ไหมอืม
ใช่ ก็ค่อยกิ้งไปกิ้งหน้ามั่งกิ้งข้างมั่งแล้วแต่เหลี่ยมเรานะ
ขอให้ได้กิ้งอ่ะ
ขอให้ได้กิ้งอ่ะ
ครับ
ก็อยู่เงี้ยฝึกอยู่เงี้ยจนเริ่มดีขึ้นแต่ขังซอยมันขังอยู่ประมาณ3 เดือนหันตาแต่พอขัง3 เดือนก็เอาผมมาจำแนกเข้ากองงาน
กองงานอะไรฮะ
กองงาน8เป็น
ซึ่งเกี่ยวกับอะไรฮะ
กรีดยางตัดยางอะไรพวกนี้ดึงยางอะไรของพวกนี้พวกอะไรยศรถอะไรของเขาเนี่ยให้ผมทำผมก็ไม่ทำแล้วเมื่อก่อนมันจะมีเพื่อนอีกคนนึงเป็นเด็กมาจากกรุงเทพชื่อไอ้นนท์หน้าไฟอะไรสนิทกันย้ายมาพร้อมกันเนาะเครียดตอนนั้นอยู่โรงงาน8นะ
ครับ
ย้ายเข้าไปโรงงาน8แล้วเขาจะมีมีดคัตเตอร์คนละอันถ้าใครหักหรือว่าอะไรใครไม่คมก็เอาไปเปลี่ยนไอ้นนท์บอกโอ้โหนิ้วผมนะเพื่อนเครียดจังนี่ตัดนิ้วผมหน่อยมันก็จิตเหมือนกันไอ้นนท์นะผมบอก
คือเครียดขอให้เราตัดนิ้วให้มันหน่อย
ผมบอกเฮ้ยนนท์คิดดีด้วยเพื่อนบอกผมดีแล้วอ้าวได้สิ
อืม อืม
ไม่ห้ามนะเดี๋ยวจัดให้นะนนท์ไปหลังงานหลังงานจะมีรางน้ำอย่างเงี้ยแต่ผมจะตัดกันตรงบล็อกตรงนี้อันนี้ตรงไปรางน้ำเป็นบล็อกผมตัดขอบบล็อกข้างบนเลย
ครับ บล็อกอาบน้ำเลยนะบล็อกอาบน้ำนะวางไว้ปุ๊บ
ปึ๊บกดเลยปึ๊บทีเดียวขาดแล้วนิ้วอ่ะมันไม่อยู่ตรงนี้นะกระเด้งลงไปในร่องน้ำร่องน้ำแบบน้ำไหลดิ้นลินน้อยๆอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วนิ้วก็ตึกตึกตึกอย่างเงี้ย
เฮ้อไอ้นิ้วส่วนที่ขาดแล้วก็ตึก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 อยู่กับน้ำไอ้รางน้ำทิ้งเนี่ยนะ
ใช่ ใช่เหมือน ใช่ เหมือนเอ็นมันยังทำงานอยู่
ครับครับ
เลือดมันค่อยๆไหลไหลเหมือนเลือดในนิ้วเก่ามันค่อยๆไหลออกไปจนนิ้วเหลืองก็คือเลือดหมดนะ
อืมหันมาทางนนท์ล่ะ
ไอ้นนท์มันไม่ได้ว่าอะไรแต่มันก็
อย่างนี้เหรอ
เดินมาหยิบนิ้วมามันก็ใส่มือเดิน
โอ้โห
ไปให้เจ้าหน้าที่
โคตรจิต <laughs> หลังจากเหตุการณ์นั้นเอานิ้วตัวเองไปนนท์ก็เอานิ้วตัวเองไปเล่นโยนเล่น
ใช่
แล้วก็
ทีนี้นนท์ก็ได้ไปกินยาโรคจิตจุด
เพราะอะไรเพราะกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะเอาให้เจ้าหน้าที่ที่เห็นเนี่ย
ใช่ก็ ใช่เจ้าที่เขาคิดนี่มันบ้าจริงนี่หว่าก็เลยทำเรื่องให้กินยาทีแรกพานนท์ไปโรงพยาบาลก่อนไปเย็บนิ้วผมตัดไปประมาณนี้
ถ้าประมาณเท่าไหร่ที่ตัดไป
ข้อครึ่ง
ข้อครึ่งก็ต้องอยู่ระหว่างตรงกลางเลยเนี่ยนะ
หมอเขาไปเย็บให้เขาก็ทำเรื่องให้นนท์ได้กินยาโรคจิตอะไรกินยาโรคจิตทีนี้นนท์ก็เอามาเผื่อผมดิ หารกันตลอดทีนี้ผมก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยหนักขึ้นเรื่อยแล้วเริ่มตอนซื้อของคนบ้าซะแล้วสิ
ไม่พอ
ไม่พอ
ติดหนัก
วันๆหาแต่ยางานไม่ทำไม่เคยทำใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยแต่ผมก็อยู่หันตาอยู่สักพักนะผมจะใช้เวลาสักเป็นส่วนมากจริงๆแล้ว
ก็คือไปเรียนรู้ในงานสักด้วยคืออยากเป็นอาจารย์สักอยากสักเป็น
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วสุดท้ายสักเป็นไหม
เป็นครับ
ก็เป็นอาจารย์สักด้วย
ก็ก่อนที่จะมีจ่าดลเนี่ยคือเขาเรียกอาจารย์ดล
อ่ะเป็นอาจารย์สักก็แสดงว่าฝีมือก็ต้องจัดจ้านเหมือนกันนะเขาถึงเรียกขึ้นระดับอาจารย์เนี่ยนะ
รู้จักเต้ยไหมเต้ยสุบิน
เต้ยสุบินอยุธยา
ใช่
หุยคนนี้ผมก็อยากจะมาออกช่องนะคนนี้ถือว่าตัวแรงแห่งอยุธยาเหมือนกันนะ
อันนั้นเป็นเพื่อนผมเพื่อนรักกันเลย
เพื่อนรักกันเลยเหรอ
ใช่ผมสักให้ทั้งตัว
ทั้งตัวเลยเหรอผมเจอเขาทีนึงคืองานมวยเนี่ย
ใช่ด้านตัวนะด้านตัว ไม่ใช่ขานะด้านตัว
อ่ะฮะ โหเดี๋ยวผมต้องเจอนี่ผมต้องขอดูงานแล้วเดี๋ยวถ่ายไว้ดู
แล้วก็ตูนอย
ตูนอยที่อยู่ในเหตุการณ์
พี่แกะ
อันนั้นก็สักให้เขา
ใช่สักครึ่งซี่ผมสักให้เอง
ทีนี้ได้เป็นอาจารย์สักแล้วก็สักไปเรื่อย
สัก
ในการสักนี่รับจ้างไหม
ไม่รับจ้าง
เพราะอะไร
เราจะสักให้พวกให้เพื่อนแต่เด็กๆอะไรเงี้ยติดน้อง
ติดหน้าอ่อน่มาติดหน้าอ่อนตอนอยู่ไหน
ใช อยู่หันตา
ตอนอยู่ชัยนาทไม่เอาไม่ติด
ไม่เอาไม่เอาเลยไปที่นู่นมันรู้สึกต้องการอะมันเหมือนแบบว่าเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ในนั้นมันเริ่มนานขึ้นเริ่มนานขึ้นเราน่าจะขาดอะไรที่มันอ่อนโยนหรือเบาบางมากขึ้นอะ
เลี้ยง ซึ่งเราไม่เห็นเลยในการที่เราติดอยู่ข้างใน
ใช่เราไม่เราอยู่ข้างในแล้วไม่เจออะไรพวกแบบนี้ไงสิ่งที่จะช่วยเราได้ในเวลานั้นก็เนี่ยอย่างน้องชอบน้อง
ครับ
ชอบสักให้น้องบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมจะเกมสักประจำผมเคยเกมสักขึ้นไปขังอยู่ซอย22อะสมัยนั้นบอลคมสันก็อยู่มั้ง
นะฮะ บอลคมสัน
ใช่บอลคมสันนี่เคยใช่เคยขังอยู่กับซอยผมก็เลยใช้ชีวิตอยู่เงี้ยผมอะไม่มีอะไรมากตาจนมาถึงเวลาที่แบบว่ามันมีปัญหาจริงวันนั้นน่ะเพื่อนผมอะคนชัยนาทแต่อยู่คนละบ้านนะโดนกระทืบที่เรียกว่าโดนบ้านใหญ่
ปีเตอร์ผมเนี่ยนะ ครับขออนุญาตเอ่ยได้ไหมบ้านใหญ่
ก็คือบ้านปทุม
บ้านปทุม
ใช่ตอนนั้นปทุมใหญ่หันตาทีนี้พอโดนกระทืบตอนเย็นเนี่ยแต่พ่อบ้านอะรู้จักก็สนิทกันนะตอนเย็นปุ๊บเราก็เดินไปเพื่อนใช่หรืออย่างนี้มันก็บอกว่านพดลผมไม่รู้เหมือนกันเพื่อนเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้รอให้เด็กผมอะเลิกขังหรืออะไรเงี้ยแล้วให้ไปไฟกันดีกว่ากับเด็กเพื่อนอะไรกับคนของเพื่อนอะไรเงี้ย
ครับ ใครพูดนะครับนี้
พ่อบ้านปทุม
พ่อบ้านเขา
เพราะเราจะได้ไม่ต้องผิดใจกันเองเพื่อนเฮ้ยเราก็รู้สึกดีเลยผมรู้สึกดีเลยอุ้ยเชี่ยแสดงมันจะมองนี่เราเนาะ
ครับ อืม
ไอ้คำว่าเราก็ไม่ต้องผิดกันเองอะไรเพราะมันเป็นเรื่องระหว่างเด็กอะไรประมาณนี้เปรียบเทียบประมาณนี้นะพอผมก็โอเคขึ้นห้องไปนอนเช้าลงมาโดนอีกบ้านผมชัยนาทอีกคนโดนอีก
ครับ ครับ แล้วโดนบ้านเขาบ้านเดิม
ใช่เที่ยวนี้แทงเลย
ด้วย โอ้โห
แทงเพื่อนผมเลยตอนนั้นผมนอนตึก4ผมเดินมาผมเห็นแล้วตรงตึก2คนมุงกันผมก็รีบวิ่งมาเจอเพื่อนผมไอ้ต้นผู้ช่วยเหลือกำลังอุ้มผมวิ่งมามันเห็นผมมันกำลังโดนอุ้มอยู่มันดิ้นลงมาเลยนะวิ่งมาหาผมอ่ะ
เพื่อนเรานะ
ใช่โดนกูโดนแทงปทุมอ่ะผมก็เลยบอกว่าถ้ามึงเชื่อมั่นกูมึงไปหาหมอไปกับเขาไปกับผู้ช่วยเหลือ
บอกให้เพื่อนไปหาหมอก็แสดงว่าบาดแผลเราคือเพื่อนเราโดนแทงมาหลายแผลเหมือนกัน
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
ควรที่จะไปหาหมอก่อน
ใช่ใช่เพราะมันโดนแทงพุนเลย
ประมาณกี่รู
น่าจะประมาณ 6-7 โล
โ
ทีนี้ผมไม่ไปคุยแล้วไม่คุยอะไรทั้งสิ้นพอเข้าแถวเคารพธงชาติแต่วันนั้นนะยังไม่มีเหตุการณ์นะแต่เหตุการณ์เริ่มตึงๆหน่อยผมก็เลยถามว่าใครจะไปกูบ้าง
ที่เราถามไปเนี่ยพวกชัยนาทมีทั้งหมดกี่คนตอนนั้น
ตอนนั้นมีอยู่ประมาณ10 กว่าคน
โอ้โหถือว่าบ้านเล็กมากเลยนะบ้านน้อยมากกับเขาเนี่ยที่บอกว่าบ้านใหญ่เนี่ยเขามีประมาณกี่คน
บ้านเล็กมากครับ โอ้โห 300-400บ้านเขาอะ
300-400อ่ะพอเราถามไปปุ๊บ10 กว่าคนว่าไง
บอกใครจะไปกูบ้างก่อนหน้านี้ไปอธิบายก่อนว่าเฮ้ยมึงฟังนะพี่ฟังนะอะไรเงี้ยที่โดนนะชัยนาทนะถึงเราเขาไม่ได้อยู่ในบ้านเรา
อืม
คนแรกนะไม่ได้อยู่กับเราแต่คนชัยนาทนั่นชัยนาทบ้านเรานะเราใส่เลือดชัยนาทนะแล้วที่ไอ้ต้นมันโดนอีกเนี่ยชัยนาท
ครับ
100% อีกเพื่อนกันด้วย
ยังอยู่กินกับเราด้วย
ใช่มึงลองคิดดูนะว่าเพื่อนโดนคนในบ้านโดนแถวบ้านโดนแล้วมึงก็เดินไปซื้อแกงนี้เดินเข้าแถวกินข้าวได้หรือวะ
อันนี้เราปรับความเข้าใจนะก่อนที่เราจะถามประโยคนี้กันไปนะถูกไหมพวกว่าไงครับ
ใช่ ทีนี้พวกก็เลยเอ่ยมาอีก3 คนไปเท่ากับเป็น4 คน
รวมทั้งเรา
ใช่เอาถ้าไปพรุ่งนี้ตอนเช้าวางแผนแล้วตอนเช้าเคารพธงชาติซัดเลยเดี๋ยวจัดการก่อนมึงคอยซ้ำให้อยู่คอยดูหลังให้กูเพราะคนมันเยอะแต่
ครับ ครับ ก็คิดสภาพดิ 3-4 คนไปบวก 300-400 นะ
ใช่แล้วทีเนี้ยก่อนจะไปผมบอกแล้วว่ามึงฟังนะถ้ามันไม่ตายเราให้ตายไปเลยนะไม่ต้องหนีนะคือถ้ามันไม่ตายอ่ะเราก็ต้องตายอ่ะ
คือมีอยู่2อย่างแค่นี้คิดกันได้สั้นเลยโจทย์พรุ่งนี้คือต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่ คือ
ถ้าเขาไม่ตายเราตาย
ใช่จุดประสงค์คือถ้ามันไม่ตายเราตายมึงคิดแค่นี้พอ
อืม
ก็คือวันรุ่งขึ้นก็ผมก็เตรียมเหล็กเลย
ครับ
ก่อนลงชาตินะผมจะใช้เหล็กแบนเหล็กกลมผมจะไม่ค่อยใช้เพราะมันแทงมันไม่ค่อยนี่นะทำเป็น2คมน่าจะยาวประมาณนี้
รวมทั้งด้ามด้วยถูกไหม
รวมทั้งด้ามอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ ครับผมก็แสดงว่าฝ่ามือเราเนี่ยความยาวของเหล็ก
ความยาวของเหล็กฝ่ามือเรา
ครับผม
ประมาณนี้อีกตัวก็เหล็กกลมแต่ผมใช้ไป2
ครับ
ตัวแต่ตอนนั้นอ่ะมันมายืนกันนั่นแต่มันยืนอยู่ไม่ครบบ้านหรอกแต่หลายสิบอยู่ผมก็นุ่งผ้าตัวไปด้วยเอาผ้าตัวห่มไปด้วยเนาะห่อผ้าตัวเงี้ย
ครับ
เหมือนกอดเหมือนแต่
เหมือนผ้าห่มมาปุ๊บแล้วก็แบบปิดตัวไปเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรไปห่อตัวตัวเองไปอ่ะนะ
แต่มือถือเหล็กอยู่พอไปถึงปุ๊บผมก็ซัดเลยทิ้งผ้าปักมันเลย
เข้าที่คอเป้าหมายตอนนั้นเป้าหมายทำอะไรอยู่ฮะ
คือยืนคุยกันอยู่กำลังพ่นเลยคงคาดไม่ถึงว่าผมจะใช้เวลาเนี้ยปักเข้าไปทะลุ
ยืนคุยกันอยู่ ทะลุเลยเหรอทีแรกเข้าคอ
ใช่พอทะลุปุ๊บผมดึงมา
อืมครับ
ซ้ำพอดึงมาซ้ำปุ๊บมันย่อไปตัวมันเหมือนมันยุบไปแทงเข้าไปที่เข้าปากทะลุเหงือก
ครับ ปากทะลุแก้มมาเลย
ใช่ใช่ใช่ทีที่3จับกดว่ามันล่วงไปแล้วล่วงแล้วก็กดทีนี้เพื่อนเข้ามาซ้ำกันทีนี้พอซ้ำกันปุ๊บมันมีเพื่อนผมอีกคนน่ะกำลังโดนต่อยกำลังต่อยเพื่อนผมพอดีผมหันไปพอดีเลยผมก็ปักเข้าไปเลยเหล็กแทงหลังเข้าไป
แทง ตัวเดียวกันกับตัวที่เราแทงคนนั้น
ใช่
เข้ามาแทงคนนี้อีก
ใช่แทงปักเข้าไปไหล่ข้างหลังอ่ะมันก็วิ่งมาเลยแต่ทีนี้เหล็กก็หลุดติดมันไปเหล็กก็ติดหลังมันไปแต่ผมเหลือเหล็กอีกตัวไงผมก็ดึงออกมาอีกตัวทีนี้มาเจอปทุมนะคนมันเยอะเข้ามามันก็วิ่งเข้าใส่มันก็วิ่งมันเห็นเหล็กอ่ะมันก็วิ่งเข้าฝ่ายคุมผมก็วิ่งวนไปฝ่ายคุมจนเจ้าที่มาล็อกผมแล้วก็ล็อกเพื่อนๆเข้าไปแดนสองพอเข้าไปปุ๊บเจ้าที่ก็มาสอบนะแต่ผมไม่โดนตีเลยนะงานนี้ไม่โดนตีเลยสักแอะเดียว
เข้าไปที่ ครับ เดี๋ยวผมกลับมาย้อนนิดนึงฮะเป้าหมายที่เราเปิดไปทีแรกแทงทีแรกเลยคนนั้นคือพ่อบ้านใหญ่
พ่อบ้านใหญ่
เป้าหมายเราเลย
ก็คือย้อนไปว่าคือว่าเดี๋ยวให้เพื่อนลงมาแก้เขาจะมาแก้กันนะอะไรเงี้ยครับไฟกันนะ
อ่ะ คืออันนั้นแผลแรกที่เราให้ไปแล้ว
คือว่าเราจะได้ต้องผิดใจกันเองคำว่าจิโกะแล้วคนที่สองเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
มึงเป็นพ่อบ้านอ่ะแต่ลูกบ้านมึงไม่สั่งลูกบ้านมันจะกล้าทำได้ไงถูกไหม
ถูก
ลูกบ้านที่ไหนมันจะกล้าทะลึ่งกับพ่อบ้าน
ถ้ามองแบบว่าแบบตรงๆเลยไม่ต้องซิกแซกเนี่ยยังไงถ้าคุณเบรกลูกบ้านคุณว่าอย่าไปยุ่งมันแล้วนะเพราะว่าพี่เคลียร์กับดนแล้วว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแต่กลับกลายไปกลับมาอีกวันหนึ่งคืนนั้นลงมามีเรื่องอีกโดนแทงด้วย
อ่า อ่า อ่าใช่ ใช่ ใช่ ใช่โดนแทงหนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมอีก
อย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว
เราก็เลยเลือกมองว่าเป้าหมายมึงเนี่ยแหละ
ใช่ มึงเนี่ยนะกูเอามึงคือซัดหัวเลยเด็ดหัวอย่างเดียวทีนี้พอเข้าเขาเอาไปสอบอยู่ในแดนสองผอ.เข้ามาใครคนแทงวะบอกผมนะครับกี่คนทั้งหมด4
ต้องตาย
คนไอสัตว์มันตายเลยนะเราก็ไม่เชื่อกูทำสำเร็จนึกในใจนะไอ้เหี้ยกูแม่งกูประสบผลสำเร็จแล้วจะสอบพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรกัน
คือกูจะโดนอะไรต่อไปนี้คือช่างแม่งแล้ว
ช่างแม่งแล้ว
ไม่สนแล้ว
คือไม่เกี่ยวแล้วสอบประวัติอะไรเสร็จก็เอาขึ้นไปขังซอยเอาพวกผมไปขังรวมกันไว้นะ
ครับ
ซอยเดียวผมขังอยู่ประมาณตั้งไม่ถึง7 วัน
เพราะอะไรทำไมเขาไม่ทำโทษผมขอถามนิดนึง
ผอ.อนันต์แดงบางดำเป็นคนใต้เนาะเป็นหัวหน้าฝ่ายที่ชัยนาทตอนที่ผมอาละวาดอยู่ช่วงนั้น
ครับ ดื้อๆเกเรที่แบบว่าเขากุมขมับกันอยู่น่ะเขาอยู่ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ทีนี้พอย้ายไปนู่นเขาเป็นผอไงเขาย้ายเป็นผอที่นู่นแล้วผมย้ายตามไปอะไรเขาข่าวกลายเป็นเหมือนเขารักเราเราต่างถิ่นไปอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าเขารู้ความจริงว่าเราโดนรังแกสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย
เขาเลือกที่จะฟังเหตุผลเราด้วย
ใช่
หลายๆอย่างองค์ประกอบอันนี้สงจากเรือนจำเดิมด้วยชัยนาทที่เราเคยดื้อจนเขาจำเราได้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
มาประกอบตรงนี้ก็เลยรอดพ้นมาอย่างนั้น
ใช่ ใช่ไม่โดนตีเลยสักกิ๊กเดียว
ก่อนจะขังซอยนะเขาบอกว่าต้องบอกน้องๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยเรื่องที่เล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตขออภัยนะครับในการที่เอ่ยบ้านหรือชื่อจังหวัดหรืออะไรไปนะในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอามาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะแล้วก็ให้น้องๆหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องเข้าไปนะเพราะว่าในคุกเนี่ยมันมีอย่างนี้จริงๆอย่าดราม่านะครับในความคิดนะตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็คือขึ้นไปขังซอยอีก
ขังซอยขังซอยอยู่ทีนี้คือเขาบ้านใหญ่คนเขาเยอะก็มาลุมซอยกันอยู่เงี้ยก็คือเอาเหล็กเอาอะไรมาซุกไว้เต็มหมดข้างล่างอ่ะคือรอไงถ้าไขลงมาก็เรียบร้อยแค่กินข้าวยังไขไม่ได้เจ้าหน้าที่ยังไขไม่ได้
ครับ ครับ แล้วทำไงฮะ
ส่งเอา
ส่งเอาในที่นี้คือไม่ต้องเปิดประตูเลย
ก็คือเปิดลูกกรงเปิดมุ้งลวดส่งลูกกรงเอาเป็นถุงให้
จริงๆแล้วนักโทษคือต้องกินเป็นจานเป็นถาดถูกไหมแต่นี่คือใส่ถุงให้
ใช่ ใช่ ใช่ใส่ถุงให้เพื่อเข้าไปได้
แล้วเพื่อที่ โอ้
ป้องกันแบบเปิดปุ๊บแหกขึ้นไป
แสดงว่าฝั่งตรงข้ามเรานี่คือจ้องเราทุกวันเลย
ก็คือจ้องทุกวันไงอยู่ได้ประมาณ7 วันเขาเรียกเข้าโรงงานหมดพอเข้าโรงงานปุ๊บเขาก็ล็อกโรงงานหมดไงเอาผมลงกันมาทีแรกบอกว่าจะเอาไปสอบเลยเดินกันมาให้ถอดเสื้อเกงแจหมูคนละตัวเดินลงมา 4 คนพอไปสอบเอ๊ะไม่ใช่แล้วเนี่ยเดินแดน2ก็แล้วออกแดน1เอ๊ะเข้าประตูแดนนั้นประตูนอกอะ
ประตูฝ่ายแล้วฝ่ายที่จะออกข้างนอกแล้ว
ประตู ใช่ประตูเรือนจำแล้ว
ประตูเรือนจำใหญ่ใช่ไหม
เรารู้แล้วเอาขึ้นรถแล้วขึ้นรถไปเรือนจำจังหวัดวังกะล้อง
วังกาล้องนะซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเรือนจำจังหวัด
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมคือยังมีอยู่ถูกไหมก็คือณตอนนั้นคือเป็นเรือนจำวังกาล้องก็คือซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ครับ ใช่ไปอยู่วัง อยู่ใกล้ๆกันอย่างที่บอก
ที่อยุธยาตอนนั้นปีพศนะฮะไปวังกาล้อง
ปี50ครับ
ปี50 นะเป็นเรือนจำที่3แล้วนะ
ใช่ ใช่ก็อย่างที่บอกแต่ต้นว่าผมชอบเมาผมอยู่ซอยผมก็เมาตลอดพวกน้องหน้าอ่อนที่ว่าที่เราติดนะเขาพยายามสรรหาวิ่งขึ้นมาให้วิ่งมาให้เรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเราก็กินอย่างเดียวกินอย่างเดียวพอย้ายวันย้ายก็เมายอมรับว่าเมาจริง
เลี้ยงไว้ แสดงว่าเราตบในระหว่างเดินทางมาเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่เข้าไปผมอยู่แดน
ครับ
A เข้าแดน A 2 คนแดน B 2 คน
วังกาล้องตอนนั้นก็คือจะมี2แดนแดน
ใช่
A กับแดน B
ครับเข้าไปเจ้าที่ด้วยความเมาเรานะอีกคนเขาไหวเราไม่ไหวแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรนะก็คือกำลังสดนะกำลังเก๋าอ่ะกำลังกลางอ่ะ
แล้วบวกกับอาการที่เรามันมาด้วยนะที่เราตบไปตอนเดินทาง
ใช่ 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 ก็ไปอยู่ขังซอยอยู่วันจันทร์ธรรมดาอยู่ข้างล่างแต่ใส่ตัวนะงงมากเลยเป็นเรือนจำที่แบบว่าแค่เข้าแถวอะยังไม่กล้าคุยกันเลยนักโทษอะผู้แดงเขาเอาจริงอะแล้วผมก็เดินหายาทั่วเลยไม่มีหาเมานะหากินไม่ได้เครียดแล้วทีเนี้ยทำไงนะ
ครับ ครับไม่มีของชอบเราทำไงทีนี้
ไม่มีของชอบแล้วเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วแต่เราต้องอยู่เพราะเราต้องตัดสินเนาะก็อยู่ไปอยู่มาเริ่มต่อเลยต่อจนได้อะ
ครับ อ๋อเรามาอยู่วังกะล้องเนี่ยเพื่อรอตัดสิน
ใช่
หมายถึงคดีที่เราทำในเรือนจำตอนนั้นก็คือฆ่าและก็
ใช่ ใช่ฆ่าและพยายามฆ่า
พยายามฆ่าถูกไหมอ๋อก็คือว่ามารอตัดสินที่วังกะล้องถูกไหม
ใช่ ใช่เขาย้ายมาตัดสินเลยย้ายมาอยู่นี่เลย
อยู่ไปอยู่มาจนหาเหลี่ยม
ก็อยู่ตอนนั้นก็จะมีพวกไอเตอร์ไอสุวินสมัครก็สักกันอย่างเดียวอยู่ไปอยู่มาหาเหลี่ยมเริ่มหาเหลี่ยมเริ่มตั้งโก๊กตั้งแก๊งตั้งอะไรเริ่มเกเรเกเรจริงผม
ครับ
ที่นั่นอะเริ่มต่อพบเอายาเข้ามาเอายาเข้ามากระปุกพันตอนนั้นเอาเมานะสีเหลืองพันหนึ่งก็มาแจกกันกินแจกกันกินวันเสาร์อาทิตย์ไงผู้แดงเขาจะออกวันศุกร์เงี้ยเขาจะมาทีวันจันทร์อะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์แล้วก็เซิร์ฟกันเต็มที่ไงพอเมาแล้วแผงฤทธิ์สิ
ครับ ยังไงฮะ
ก็คือเขาเล่นเปตองกันอยู่เนี่ยไม่ให้เล่นเอาตีนลูดไปเลย
เฮ้ยเขากำลังเล่นกันอยู่เลยนะ
ใช่กำลังปล่อยไหมเนี่ย
เคลียร์ลูกเลยนะ
ใช่เคลียร์ไปเลย
แล้วท่ามกลางวงเปตองนั้น
ใช่คนสมัยนั้นนะเขาจะเปตองเล่นทีมันจะคนจะเต็มเลยรอบใช่เต็มเลย
จะมุงเต็ม ขาดขอบสนามอ่ะ
เขาเล่นกันว่าใครได้แต้มไม่ได้แต้มเล่นบุหรี่กันนะ
อ่าฮะ
บางคนก็ตีโดนไม่โดนเลยเขาเล่นกันจับกันทุกอย่างไงตีนรูดเลยเลิกเล่น
อ่า อื ม
ตอนนี้ใส่เสียไงตอนนั้นอะเมาแล้วพอตีนรูดเสร็จแล้วกลับไปนอนที่บ้านบอกถ้าใครเล่นเจอกูทีนี้พวกก็มาขอเล่นเราก็ไม่ให้ก็เลยไปขอไอ้เตอร์ไปคุยให้เต้ยมาคุยไอ้เต้ยสุบินนะเต้ยบอกเฮ้ยเพื่อนให้มันเล่นเถอะเราบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วที่ฝ่ายเรารูดไปแล้วอะ
อืม เออ
เราพูดไปแล้วอะเพื่อนไอ้เต้ยบอกเฮ้ยเพื่อนอาจจะเมานะที่พูดไปแล้วก็นั่นรู้ว่าเมาแต่พูดไปแล้วอะก็สรุปคืนวันนั้นไม่ได้เล่นกัน
เคยมาขอก็ไม่ได้
ไม่ได้ สรุปวันนั้นไม่ได้เล่นกันแต่เต้ยกับผมอยู่ด้วยกันนะก็ไม่ได้เล่นเปตองกับพวกโอ้โหพวกยิ่งเกลียดของเขาหนักเขาไม่ใหญ่เลย
อืม
นี่มันซาเวียแล้ว
นิสัยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าซาเวีย
ใช่ซาเวียแล้วอย่างเงี้ยพวกเริ่มเกลียดกันน่าจะเริ่มเกลียดกันหนัก
ครับ
แต่ผมก็อยู่อย่างเงี้ยวันเสาร์นี่คือตีนรูดไปตอง
อ่าวันเสาร์พออีกวันหนึ่งวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ไอ้ตัวเหลืองนั้นมันเมาค้างอยู่แล้วนะแล้วมากันเยอะขนาดนั้นกินกันทั้งกลุ่มเราเดินกันไปจะมีดนตรีสดจะมีดนตรีวันที่เสาร์อาทิตย์จะมีดนตรีโรงเรียนมีดนตรีสดนักร้องอะไรเงี้ยเดินไปเต้นไปกอดอะไรกันข้างบนแล้วกองเกิงเขาล้มหมดเลยอะ
ครับ ยังไม่พอแค่นั้นไปทำกองเกินเขาล้มอีก
เขาไปล้มใส่กองเขาล้มหมดเลยความเมาอะไปทั้งกลุ่มทั้งแก๊งอะสร้างเรื่องเรื่องอย่างใหญ่อะเรื่องเนี้ย
ครับ อืมนี่ลามใหญ่โตแล้วทีนี้
พอรุ่งขึ้นวันจันทร์ลงมาเข้าแถวเจ้าที่มาผู้แดนเพียงผลแมงถือนี่ไม้ผมแฝก
อืม
เดินออกนแดน
ครับ
ประกาศนพดลแพมมิ่งเรียกไปหลังตึก ไปถึงก็ปักเขาชอบตีข้อปักปักจับแก้ผ้าแล้วช่วงหน้าหนาวอะตีเข่าคือแตกตรงนี้ข้อคือนะแล้วล้างน้ำน่าจะแค่เนี้ยที่นั่นน่ะเขาจะขึ้นชื่อนะ
ครับ นะฮะไอตียัดลังน้ำเนี่ยนะอืม
ตียัดรางมันเป็นเรื่องจริงนะตัวใหญ่แค่ไหนก็ต้องลงได้แต่ผมดีหน่อยผมตัวเล็กผมก็ลงได้ใช่ไหม
ครับ อืม
ยังไงผมลงได้แน่
อาจจะไม่ต้องโดนเยอะเลยลงได้อัตโนมัติเลยว่าตัวเล็กคนอื่นอาจจะโดนเยอะหน่อยกว่าจะลงได้ถูกไหมว่าตัวใหญ่แต่เราลงได้แน่เออ
ลง ได้ ใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้วผมตีคิดดูโค้กคิดดูเอายาเขารู้ว่ายาหายมา 1,000 เม็ดนะเขาเรียกเราคนแรกอ่ะมึงกินกี่เม็ด15ครับนี่
อืมน้อยหน่อย
ปักเข้าไปที่เหลืออยู่ไหนไม่รู้ครับอยู่ไหนมึงกินกี่เม็ดเอาไงวะนี่เชี่ยจะบอกใครดีวะไอ้เชี่ยทำไมผมกิน50ครับเพิ่มอย่างเงี้ย
เออเริ่ม 50 แล้ว
แต่เขาไม่ได้บอกไงว่าจำนวนเท่าไหร่อ่ะมันไม่ครบปักเข้าไปคิดหมายนี่50อันนั้น15 65นะยังไม่ครบอีกวะ
แต่กูจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เออแต่เราไม่รู้จำนวนไงว่าเขาต้องการเท่าไหร่ถูกไหม
เราไม่รู้เขาต้องการเท่าไหร่
อ่ะ เออแล้วไงต่อ65แล้ว
65แล้วคิดว่าเอาไงวะเนี่ย
ตัวเตอเริ่มเบี้ยวแล้ว
ใช่ผมกินไป100 กว่าครับประมาณ100 กว่าเม็ดแต่ผมจำไม่ได้ว่า100เท่าไหร่ยังไม่ครบอยู่ไหนอีก
โดนอีก
ผมไม่รู้ครับผมจำไม่ได้ผมกินเท่าไหร่ผมก็เมาครับแต่เขารู้ว่าเขาต้องเรียกใครต่อไง ก็แต่ละคนนี่คือสภาพเดียวกันหมดแล้ว
แต่ต้องการที่อยากจะให้หลุดมาจากปากเราด้วย
ใช่สรุปผมกินไป100 กว่าเม็ดวันนั้นทั้งๆที่จริงๆกินมาน่าจะกินประมาณ30
แล้วสรุปแล้ววันนั้นยังไงต่อฮะพอ165ก็ยังไม่ครบนี่เออ
ไม่ครบ พอไม่ครบเสร็จเอาเราไปแช่โอ่งเลยโอ่งใหญ่นะ
แล้วอากาศหนาวด้วย
ใช่อากาศหนาวน้ำแข็งมือเขาสั่งเลย
ใส่เข้าไปอีกโอ้โห
ใช่แช่เลย โอ่งแรกผมก่อนแก้ผ้าเลยนะจุงไปเลยขาเขือเลื่อนมาแล้วตี
อืม
เอาไปแช่เอาผู้ช่วยเหลือไปแช่โอ่งเราก็ดูไปครับโอ่งที่มันน้อยหน่อยเพื่อไว้หายใจข้างในได้
อืม อ่า
เราก็เลือกมีโอ่งกลางเราก่อนได้เปรียบไงเราก็เลือกโอ่งนั้นไง
อ่า
เราก็ลงไปแล้วก็เนี่ยอยู่ไม่ต้องดำไงพอลงปุ๊บให้ดำเลยเราก็ทำท่าดำไงปุ๊บแล้วก็ไปโผล่โผล่จมูกอยู่ข้างในอะ
อืม เออเออ
เราคิดว่าเราเก่าแล้วแม่งเขาเก่ากว่าเราเยอะ
อืม
ปัง
โอ้โห
น้ำกระจายเต็มหน้าไอ้เหี้ยมึงเก่านักใช่ไหมจะเก่ากว่ากูเหรอ
คือปั้งนี่คือว่าเท้านี่คือเข้าหน้าแล้วนะถูกไหมจมูกจะเหมิกไปหมดเลย
ใช่
<laughs> แล้วไงต่อ
ทีนี้เราดำอย่างเดียวเนี่ย ทำไมก็โผล่หน่อยแล้วก็รีบดำอะอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็แสดงว่าเขาก็เฝ้าอยู่
พออยู่สักพักนี้เขาก็ให้ผู้ช่วยเหลือมาเฝ้าเขาก็ไปเรียกพวกนั้นมาเขาดูเรียกทีมงานเราอีกเรียกพวกไอ้เอ็มหน้าลายอะไรพวกเนี้ยเรียกมาทุบมาตีอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
ทุกคนสภาพเดียวกันหมดไม่ต้องเดิน
ครับ ก็คือเล่นข้ออย่างเดียว
ใช่พักเดียวก็เอาไป
ยัดรางอย่างเดียว
เอาไปลงโอ่ง
อืม
ยัดรางตียัดรางลงโอ่งเสร็จแล้วมันประมาณสักบ่ายโมงเอาไปกิ้งสนามทรายใส่ตวนกิ้งถึง6 โมง 5-6 โมงอ่ะเขาขึ้นแล้วน้องหมดแล้วผมจะกิ้งกันอยู่เลยประมาณ5-6 โมงก็เอาผมขึ้นไปขังตอนเช้าเอาผมย้ายผมคนเดียว
ย้าย
ใช่
ไป
อยู่แดนบี
แดนบีโอ้โหตกใจแล้วนึกว่าย้ายเรือนจำ
ใช่ พอดีผมมีฝีมือเรื่องสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเจ้าที่ก็เลยให้ผมไปนี่ไปแกะพวกกะลาตาเดียวเห็นไหมลาหูอมจันทร์พวก
ครับ ให้เป็นลาย
เป็นลายเป็นรูปกะลาตาเดียว
ลงบนเนื้อกะลาครับ
พวกลาหูมั่งบางทีแกะม้ามักลุกเขามั่งอะไรเงี้ยผมจะอยู่งั้นน่ะ
ครับอืม อืม
วันๆผมจะทำอะไรผมก็จะสักไม่ค่อยมีเวลาลงมาสังสรรค์ไงผมจะอยู่กับโรงงานเพลินๆผมก็เพลินด้วยไง
อืม อืม
รอตัดสินอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็ตัดสิน
โอ้โหเนี่ยนะไปปวดมันก็ร้องนะ
ก่อนจะตัดสินผมไปย้ายไปนู่นก่อนไปลพบุรีก่อนใช่ไป
ย้ายไปลพบุรีเพราะว่าอะไร
ใช่ก็ไปตามไอ้ที่เหล็กติดหลังไปไงมันอยู่บ้านปทุมแต่ว่าเป็นคนลพบุรี
แล้วคนคนนี้
ปล่อยแล้ว
ปล่อยไปแล้วโอ
ใช่
้
ก็คือตามประเด็น
ซึ่งปล่อยไปแล้ว เราก็ต้องตามกับคนที่โดนไปนั่นคือต้องไปที่เรือนจำลพบุรี
ใช่ไปศาลนู้นเอาผมไปลพบุรี
เข้าไปในเรือนจำเลย
ใช่ตอนนั้นก็มีไอ้กบก็หลายนะมันก็มารับมาอะไรอยู่แล้วก็ไอ้ฟุ้งอะไรพี่เดฟตอนนั้นพี่เดฟยังอยู่
อ่า ครับ ครับ 12 ราศีครับ
พี่เดฟแต่สนิทกันมากพี่เดฟอย่างงี้พอเคยอยู่ให้กันหันตามกันพี่เดฟบ้านลพบุรีจะผูกกันแต่ผมจะเข้าไปปุ๊บผมจะอยู่แดนควบคุมตอนกลางวันก็อยู่เขาจะมีรั้วอยู่นะใต้ถุนนอนเดินกันอยู่งั้นไม่ได้มามั่วเขา
ครับผม อ่า ก็แยกเลย
ใช่แยกไอ้กบก็จะเดินมาทุกวันนะทุกเช้าแต่เกาะลูกกงคุยกันอะไรเงี้ยก็อยู่อย่างเงี้ยจนปทุมย้ายไป
ครับ ย้ายไปที่
ลพบุรี
ลพบุรี
ก็จะมีไอ้อ้นเนี่ย
ต้นสุจทนเนี่ยนะ
ใช่มีไอ้อ้นด้วยแล้วก็ไอ้บอยมินบุรีอะไรเงี้ยชุดนั้นนะย้ายไปทีนี้ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้หรอกแต่ทีเนี้ยพวกนั้นมันรู้ว่าพวกผมอยู่ที่นั่นแล้วมันไม่ยอมมันจะไม่ยอมอยู่กันไง
จะไม่ยอมลง
จะไม่ยอมลงที่ลพบุรีหรืออาจจะเป็นแบบว่าเป็นข้ออ้างเอาอะไรเป็นข้ออ้างคือพยายามจะบิดต่ออะไรเงี้ย
อืม คือไม่อยากลงไม่อยากอยู่เรือนจำนี้ก็เป็นได้
ก็คือ เป็นไปได้อะไรเงี้ยใช่
มันมีสองอย่างไม่อยากลงเรือนจำนี้กับอาจจะกลัวเราตามเรื่องเก่าๆอ่า
ก็คือแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยผอ.มาเรียกผมที่แดนควบคุมทีแรกผอ.ให้คนคุยก่อนว่าเอ้ยโจทย์มาเนี่ยปทุมเนี่ยจะมาอยู่ด้วยนะได้ไหมผมก็งงว่าอ้าวเรื่องอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมาถามกูวะก็สงสัยนะก็เลยบอกผู้ช่วยเหลือว่าก็แล้วแต่ผอ.เขาว่าเขาให้อยู่ก็ต้องอยู่ครับไม่ให้อยู่ก็แล้วแต่เขาครับผมไม่มีสิทธิ์ครับก็เลยบอกเงี้ยก็เลยให้ไอ้กบอะเอาเหล็กมาให้ไอ้กบเอาเหล็กมาให้3ตัวก็เลยบอกกบเฮ้ยพอดีปทุมมาแล้ววะฝั่งนู้นมาแล้วเอาเหล็กมาให้ไหนกบเนี่ยเป็นคนเอาเหล็กมาให้ผม3ตัวผมไปซุกไว้หลังที่เยี่ยวนะสำรองไว้เฉยคือว่าเราไว้ป้องกันตัวเองไง
อืม อืม ป้องกันตัวเองอืม
ใช่เพราะตัวแล้วก็ใส่ด้วยแล้วใส่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทีนี้ผอ.มาเรียกกูเลยเอาไปฝ่ายเลยเอาไปก็เจอพวกอ้นพวกอะไรนั่งกันอยู่
ครับ อืม
6-7 คน
ครับ
อยู่ในฝ่ายคุมผอ.ถามเฮ้ยเนี่ยเรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้วก็จบกันไปได้ไหมผมก็เลยจบได้ถ้าเขาจบอะครับแต่ถ้าเขาไม่จบผมจะจบยังไงครับแต่ถ้าเขาไม่จบแล้วผมจะจบได้ไงไอสัตว์มึงนักเลงนะ
โอ้ยก็คือขอบกระทะ
ใช่
คือเราฟันไปที่เนี่ยแต่มันโดนผักถาก
ใช่ ใช่มันโดนสักถากงั้นหัวมันก็เปิดขึ้นมา
แล้วไงต่ออ่ะ
ก็แล้วก็ซ้ำกันต่อไงทีนี้ก็ลุมกันซ้ำกันเจ้าที่ก็มาล็อกเลยเอาเข้าไปหน้าแดนโหตีผมเตะผมจนแบบว่าผมรู้สึกตัวอีกทีผมที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
อืม ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ